ยามเบ็ดเผียกครับนี่ ยามเบ็ดเผียกอีกแล้วพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งมาใส่เท่านึง ใส่ไปยามไปรอบนึงแล้วบ่มีหยัง ใส่ไปอาทิตย์หนึ่งเนาะอาทิตย์ที่แล้วบ่มีหยังครับ เอาเบิ่งอาทิตย์นี้ เขาสิหมานคือเพิ่นบ่ เขาจะได้ปลาข้าวคือเพิ่นบ่ เพิ่นคือได้ปลาข้าวกันทุกบาทเขาคือบ่ได้นำเพิ่นนะบ่ ขุดขี้กระเดียนว่าจนแอวเคล็ด <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งครับ มันต้องมีสักมือแล้วปะ น้ำก็ขึ้นหลายครับผมน้ำไหลรัวๆนะปุ่น น้ำไหม น้ำออกแกงครับ แต่ตอนนี้ก็ ขึ้นอยู่ครับแต่ก็บ่หลายนะ ขึ้น มือละน้อยน้ำก็ได้ต้นนั่งรุ่นกันครับว่าสิสิขึ้นหลายกว่านี้บ่ นะครับ เสียไปสามเส้นครับ สามเพียกคือเก่า ว่าสิมีอย่างบ่ จะมีอะไรไหม เสียไปสามเส้นคือเก่า มีอย่างบ่ โอ้ ประมาณปลาขาวมันเพิ่นได้บ่ ร้อนอยู่ครับ สามเส้นบ่มีหยังก็บ่หมานเท่านั้นแหล้ว ปลากับบ่อนดีเด้ บ่อนอยู่แถวเพียกเบ็ดนี่นะบ่ถือเบ็ดวะ ลมครับเช้านี่ลม ครึมๆครับเพิ่งสิตกอีกนะฝนก็ได้ ปลาก็บ่อนอยู่ เรียนอันนี้บ่หลอนวะ ยัง หยังวะ ยังจักตัวอีกแล้ว <laughs> โอ้ยอยากได้เศร้าอีหลีอยู่บ้าน <laughs> โอ้เบ็ดเผียกสามเผียก โอ้ยอย่างจักตัวเอา โอ้บ่คุ้มค่าขุดขี้กระเดียนเลย เนาะ โอเคครับผมเนาะเช้านี้กับบ่หมานครับผม หาอยู่หากินกับบ่หมานคือเพิ่นจักเป็นหยัง นะครับ เฮ็ดคลิปก็คือกันเฮ็ดคลิปกับบ่ปังบ่หมานคือเพิ่น เอาสู้กันไปครับ ต้องมีสักมือที่มือเฮาหมานมือเฮาปังเนาะ ไปสู้ๆครับ